เด้ยเด้ย
น่ะมันเข้าในกระเป๋าเรา
ดู
น้องคุกกี้กำลังดู มายากลนะครับ เต้นด้วยลูก
6 ขวบ
เต้นดูมายากลด้วย
ข้าวสวย ดาวันอายุ5 ปี
เอ้าหายไปไหนแล้ว เอ้า
พอดีเห็นเด็กในทีวีเขาบอกว่าอันนี้เป็นคุกกี้เองนะ ดูดเฉาก๊วยไปด้วยเต้นไปด้วยมีความสุขจังคุกกี้ ว้าปรบมือแล้วลูกเก่งจังเลย
โอ้โห สุดยอดครับ นี่ สวัสดีครับผมขออนุญาตนั่งนะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม
นะครับตัวเล็กเนี่ยเป็นลูกตลกสำลี
ตัวเท่ากัน น้องเข้ากล้อง
ชื่อเขากล้อง
ข้าวสวย
คุกกี้จ๋า
ครับเป็นพี่น้องกันนะฮะน่ารักมากๆเลย
ยิ้มหวานให้ป๊าป๊าก่อนยิ้มหวาน
ช่วยกัน support แล้วช่วยกัน
สลันไฮโยก่อนแล้วสลันไฮโยไหนเขาทำไงนะสลันไฮโยทำไง
ป๊า
เฮ้ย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 เอา มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
เป็นป๊าด้วยเป็นอาจารย์ด้วย พี่สำลีใช่ไหม ใช่ไหมฮะแล้วขึ้นมา
ลูกมันทั้งสอง
ช่วยน้องจุดไฟก็